เอาพี่น้อง พ่อ คนอัน หมอนี่อหยังบ่ซื้อแกลืม ถ่ายคลิปแกจะว่ากันเอาเงินให้แกดิตนชาตินะพี่น้อง แกจะเดินเราในตลอดนี่นะพ่อนนะพ่อนนะ เอาสองยายนี่ก็ลงมาบ่ไป ไปถ่ายเบิ่ง โอ้
มาทำบุญทำบุญมื้อนี้
สิไปอุดรไปเที่ยวหาเฮ็ดบุญพี่น้อง โอ้ไปจังไดเนาะ พายยังล่ะพ่อใหญ่ ห้วย มา
นะ
ว่า
โอ้
โอ้มันจะได้กินข้าวง่ายแล้วบ่นี่ กินแล้วโอ้เอาอยู่บ่เงินน่ะใส่เป็นอยู่บ่นี่ โอ้เป็นอยู่ โอ้เอาเงินไปซื้อขนมเด้อ
บอกเลขนำได้ไหม บอกเลขได้ไหมล่ะ ออกตัวใด
<laughs> ฮะ
เอาเงินมาทานของพี่น้องเอาเงินมาทาน
เอา ต้นแล้วยัง
เออ
จักไม่ยังแล้วเอาปากกาให้เขียนตัวขันจะได้ตัวดี ว่า
อืม
ไม่ยังล่ะอยู่ถุงนี่ ถุงขยะโอ้ย
บ่ได้หลายเนาะแม่เนาะ
ปวด
อยู่รถบ่มีเนาะบ่ได้ให้เราอีกเนาะ
สิมีอัน คันหนึ่งรถมาเก็บก่อนเรา
เออ
เออ
เราเลยบ่ได้
เอา เก็บไปเรื่อยๆเด้อ เก็บไปฮอดบ้านพุ่นบ่ เอา
แล้วอยู่บ้านไหน
บ้านอยู่บ้านพันเหมือนนี่บ่ เอาสู่ไปเด้อ เก็บไปเรื่อยๆ
เออ
โอ้นี่บ่
เออ
ของดี
ของดีของดี
ของดี เอาเงินไว้ดีเด้ออย่ามันเหียเด้อ
ฮะ เออ
<laughs> สอนแล้ว
เอาเมียนไว้เอาเงินเมียนไว้
โอ้ย โอ้สาเนาะพี่น้องโอ้ย ไกลไปไกลมาเห็นซุมือซุมือ
เออ
ตัวใดก่อนเลขน่ะเลขตัวใดก่อน
ได้กว่า
พระอึ่งมาสั่นจังไม่ยังเอาเท่านั้นละสิไปธุระอุดรเด้อ
เออเออ
ไปอยู่ดีมีแห้ง
เออ
ไปจ้ะ เอาเงินให้เราไปซื้อข้าวต้มขนม อีต้นชาติเรายางสมือไก่มาพ่อก็ได้พี่น้อง ไป บ่ได้เรียกกับเราเก่าอยู่ท้ายรถนี่ก็ได้ตัวเนี่ย ได้เฮ็ดบุญแล้วที่ยากอีหยังเนี่ยเอา ไปพี่น้อง
ยังบ่นั้นบ่มีนี่เนาะ
<laughs> ฮะ
ปวดเหี่ยวไหล
เหี่ยว
เอาก็เหี่ยวทางซอยหั่นก็ได้ตัว
ทางซอยใส่ล่ะ
เอาพากันเอาเงินไปทาน
เว้าหยังบ่รู้เรื่อง
เอาเงินไปทานเอาบุญพี่น้องมื้อนี้ทำบุญนำหนทางเด้ สิเดินทางไปอุดร
เราอยากบอกเรียกอยู่มันบ่ฮู้ภาษา
พ่อใหญ่รอง
เออบ่รู้ภาษา
พ่อใหญ่รองเราสิไปอุดร
เจ้ามันบอกตัวใดฮืออะอุอะอยู่
กับยายแมว
บอกแล้วน้ำพระเพิ่นบ่เหรอ
บะ
ซี่ไปอย่าน้ำผ้าแล้วซี่ที่แขนของดีมาตั้งมา เอ้ยเนาะว่าเอาปั๊มข้างหน้ามีอยู่ตัว ปั๊มข้างหน้ามีอยู่
แต่
มันยังบ่ทันฮอดอันนั่นนี่บ่ทันฮอดเชียงพังเลย
ปั๊มบนทางเลี้ยวบ่ อืม
เดินทางเข้าอุดรวันน
เออปั๊มนั่นน่ะเนาะ
อ๋อ
ี้
อากาศครึ้มดีพี่น้องครับปั่นไปเที่ยวอุดร พ่อคนเก็บขยะเห็นซุมือเลยจอดเบิ่ง เว้าบ่ได้ดอกอื้ออะอะนี่ล่ะ
<laughs> ถามเลขก็บ่ได้อะ
เนาะ
แต่ให้หลายก็สิย่านเอาไปทิ่มบ่ได้บ่เงินใส่เป็นบ่บุ เป็นอยู่ดอกแต่หาขยะก็ยังหาได้เนาะ
เย็นเหรอ
<laughs> อ่า
เก็บไปขาย หาล้อเล่นตลาดเมืองทองหมดแล้วอุดร ทางฟ้าครึ้มดีเห็นบ่ โอ้ย พ่ออีกจะคนบ่เนาะ
ว่าทำบุญนะมื้อนี้ได้ทำบุญไปแล้วพี่น้องทำบุญ
ยังบ่ฮอดทางแยกอันทางลัดใช่บ่เนี่ย
บ่นี่นี่นี่ข้างหน้าเจ้าก็ปั๊มอยู่นี่
โอ้ มีห้องน้ำอยู่เนาะ
เออแวะปั๊มไปก็ได้
บ่ลัดบ่ลัดเนาะ
มาลัดละทางตรง
ตามถนนใหญ่
นี่ทางลัด พูดน่ะมันครึ้มเห็นว่าเป็นห้องภาพใสบ่ล่ะ
ไปยาก อืม
บ่ได้ไลฟ์สดนะถ่ายคลิป
บ้านหัวบึง
เอาแต่กี้ก็มีปั๊มอยู่นี่
บ่มีนะบ่มี
บ่มีมาเขาลื้อแล้วบ่
มีแต่ตลาดเนี่ยล่ะ
อ๋อ ไปหาทางหน้า
เออ
มีเด้หาเว้าโอ้
เด้ปั๊มนะ
เอ
ย
อ
นี่
มีมาสั่น
เอาซะ
เข้าบ่ล่ะ
เขาปวดเหี่ยวไหลเหี่ยวสิเหี่ย
อ๋อ เข้าบ่ถูกทางจ้ะ
มันบ่ถือกันเห็นได้มันขี้ตีเหี้ย
เป็นหยังกันเดียวไปพุ่นตัว
ฮะ
ไปพันแล้วเรียนไปพูดไปรอนี่
ข้างหลังพุ่น
ปั๊มอยู่พุ่นบ่
อืม
โอ้ยห้องน้ำน่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังพุ่นตัว
ยายแมวปวดเหี่ยว
ปวดเหี่ยวไหลเหี่ยวสิเหี่ยคันปวดขี้อดได้ดิ คันปวดเหี่ยวเหี่ยวเขาอดมาได้เหรอ
โอ้ย
เหี่ยวสิเหี่ยแล้ว
มานายนี่มา เหี่ยวสิเหี้ยก็ได้เข้าคลิปบอกมันบ่ตัดออกหัวมันแล้วไปให้เกมเบิ่งหัวขวน เอามันใส่โลด เอาพุ่นห้องน้ำ
ปวดเหี่ยวไหล ได้
แวะปั๊มแวะปั๊มพี่น้อง แวะปั๊ม อืม
ไหวคันปวดขี้นี่อดได้อยู่ดิ ปวดเหี่ยวนี่บ่ได้เนาะ
นี่เนี่ยมันเศร้าลง อ๋อคนไม่เหี่ยว แมวปวดเหี่ยวอะไรไม่ได้
ต้นไม้ต้นไรในปั๊ม
มันนอนอุดรเลยหรอกจบคลิปบ้างเลยล่ะ คลิปนี้สั้นไม่ละพี่น้องฮะพ่ออีกยังค่อยทายไหม คลิปหน้าพ่อกันเด้อคลิปนี้บ๊ายบาย